สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพบกับสิ่งดีๆจากเคมซอเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามีตัว juice powder หรือผงน้ำผลไม้ มาแนะนำให้ลูกค้าได้รู้จักกันค่ะ ก่อนอื่นเรามักจะเห็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นที่นิยมในท้องตลาดมีมากมายหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบแคปซูล ตอกเม็ด softgel shot drink เจล ผงชงอื่นๆค่ะ แต่รูปแบบที่เป็นที่นิยมอย่างต่อเนื่องและยาวนาน นั่นก็คือรูปแบบผงชงดื่ม อาทิเช่น คอลลาเจนชงดื่ม วิตามินซีชงดื่ม กลูต้าชงดื่ม หรือดีท็อกชงดื่ม ซึ่งในรูปแบบผงชงดื่ม เราจะสามารถใส่ปริมาณสารสำคัญได้มากกว่าในรูปแบบอื่นๆอีกด้วยนะคะ ซึ่งสิ่งสำคัญที่นอกจากปริมาณของสารสำคัญแล้วนั้น เรื่องรสชาติก็เป็นปัจจัยสำคัญในการเลือกซื้อของผู้บริโภคเช่นกันค่ะ วันนี้เราจึงขอเสนอตัว Instant Juice Powder ค่ะ ซึ่งเป็น Instant ที่เป็นน้ำผลไม้ผงเข้มข้นจากธรรมชาติ มีสีกลิ่นและรสชาติเหมือนผลไม้จริง เป็นรูปแบบผงสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลากหลายผลิตภัณฑ์ อาทิเช่น เค้ก เบเกอรี่ หรือในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรูปแบบผงชงดื่ม ผงกรอกปาก ผงอมใต้ลิ้น เพิ่มสีสันและรสชาติให้แก่ผลิตภัณฑ์อย่างเป็นธรรมชาติ ใช้ง่าย รสชาติดี ไม่ต้องเติมแต่งสารสังเคราะห์อื่นๆ มีลักษณะเป็นผงแกรนูลลักษณะคล้ายเม็ดทราย มีความชื้นต่ำ ไม่ทำให้ผลิตภัณฑ์ชื้นหรือจับตัวเป็นก้อน มีรสชาติที่ดี pH ต่ำ เข้ากับผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายรูปแบบ อีกทั้งยังผ่านการควบคุมคุณภาพจากผู้ผลิต โดยปราศจากเชื้อราและยีสต์ที่ก่อให้เกิดโรคตามที่อย.กำหนดด้วยค่ะ เรามาดูลักษณะผงและการละลายของ Instant Juice Powder กันค่ะ ตัวนี้เป็น Strawberry Juice Powder TF 3005 จะเห็นว่าน้องละลายได้ดีมาก และให้สีสันสวยงามอย่างเป็นธรรมชาติ ให้กลิ่นและรสชาติที่กลมกล่อม โดยไม่ต้องเติมสารตัวอื่นๆเพิ่มเลยค่ะ แต่หากลูกค้าอยากเติมสารอื่นๆเพิ่ม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยปรับรสชาติให้ดีขึ้นค่ะ เราสามารถเติมสารสำคัญเช่นคอลลาเจนลงไป หรือสามารถปรับเติมสารสำคัญอื่นๆได้ตามต้องการเลยนะคะ เห็นไหมคะ ง่าย รวดเร็ว รสชาติดี ถูกใจลูกค้าแน่นอนค่ะ และนั่นก็เป็นการละลายของ juice powder แต่ละตัวค่ะ แต่หากคุณลูกค้าชอบสตรอเบอรี่และพีชเราสามารถจับมาผสมรวมกันได้เลย ได้เป็นรสชาติใหม่ที่ลูกค้าชอบได้เลยค่ะ อันนี้เราก็จะใส่คอลลาเจนลงไปด้วยนะคะ คนผสมให้เข้ากันหรือว่าจะใส่ถุงเขย่าให้เข้ากันก็ได้นะคะ เพียงแค่นี้เราก็ได้คอลลาเจนรสสตรอเบอรี่พีชแล้วค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ Instant Juice Powder น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อลูกค้าไม่มากก็น้อยนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเราผ่านทาง Line @chemsource หรือติดต่อมาทางเพจ เว็บไซต์ หรือเบอร์โทรศัพท์ตามนี้ได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ คิดอะไรไม่ออกบอกเคมซอส ขอบคุณและสวัสดีค่ะ